สวัสดีค่ะ วันนี้ M.D.Soft ก็จะมาแนะนำโปรแกรมบริหารจัดการการเช่ารถนะคะ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ ในส่วนแรกค่ะก็จะพูดถึงในส่วนของภาพรวมของโปรแกรมนะคะ ส่วนที่สองค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการทำข้อมูลการเช่านะคะ พร้อมกับสัญญาเช่า ส่วนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนสัญญาเช่าใกล้หมดอายุนะคะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นการเรียกดูรายงานค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่ระบบนะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอนี้เป็นหน้าจอแรกนะคะ โดยหน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงข้อมูลพื้นที่ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงเมนูทางเข้าด้วยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ในหน้าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ระบบก็จะมีการแสดงสถานะของรถยนต์นะคะ ที่มีอยู่ในระบบเลยนะคะ ก็สีของสถานะค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะคะ ว่าสถานะไหนจะให้ใช้เป็นสีไหนค่ะ ถัดมานะคะที่เป็นข้อมูลรถยนต์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลรถยนต์ที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวระบบก็จะมีการเก็บประวัติของรถยนต์แต่ละคันด้วยนะคะ ว่ารถยนต์คันไหนนะคะ มีการให้เช่ากับลูกค้ารายไหนไปบ้างนะคะ ในส่วนของเมนูการขายนะคะ ตรงนี้เราก็จะเอาไว้ใช้สำหรับลงข้อมูลของลูกค้านะคะ ที่สนใจที่จะเช่ารถยนต์ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของฟอร์มการลงข้อมูลของการขายนั่นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจที่จะเช่ารถยนต์ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาลงข้อมูลได้ที่ข้อมูลการเช่าเลยนะคะ ในส่วนของข้อมูลการเช่าค่ะ ตรงนี้เรายังสามารถที่จะทำสัญญาเช่ารถได้มากกว่าหนึ่งสัญญาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำสัญญาแยกได้ด้วยค่ะ โดยสัญญาในระบบนะคะ ไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าเราจะต้องมีการเพิ่มกี่สัญญานะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มสัญญาเข้าไปได้เลยนะคะ อาจจะจำแนกตามยี่ห้อของรถนะคะ หรือว่ารอบการเช่านั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะยังมีฟีเจอร์ออกใบเสร็จแบบด่วนนะคะ หรือว่าเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของการทำสัญญารถแบบด่วนนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทำข้อมูลค่ะ เราก็คลิกมาที่เมนูใบเสร็จแบบด่วนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกรถที่เราจะทำการปล่อยเช่าได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ตรงนี้ระบบก็จะให้เรามีการกรอกข้อมูลนะคะ เข้าไปได้เลย อาจจะเป็นข้อมูลลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของวันที่ที่ลูกค้าต้องการเช่ารถยนต์นะคะ เมื่อเรากดบันทึกข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นว่าระบบก็จะมีการ generate ข้อมูลออกมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเช่าใบแจ้งหนี้นะคะ หรือว่าข้อมูลชำระเงินนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีฟีเจอร์ในเรื่องของการแจ้งเตือนสัญญาเช่าใกล้หมดอายุนะคะ ในกรณีที่ผู้เช่าอาจจะมีการเช่าในระยะยาวนะคะ อาจจะเป็นรายไตรมาสรายหกเดือนหรือรายปีนะคะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ในเรื่องของการแจ้งเตือนตรงนี้มารองรับด้วยนะคะ ซึ่งการแจ้งเตือนนะคะ เรายังสามารถที่จะเลือกให้ระบบนะคะ แจ้งเตือนไปยังพนักงานที่ดูแลสัญญาเช่าได้ด้วยนะคะ และเรายังสามารถที่จะกำหนดวันที่ได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะให้ระบบนะคะ มีการแจ้งเตือนก่อนสัญญาเช่าหมดอายุกี่วันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของรายงานค่ะ ตรงนี้ในระบบก็ยังมีการรองรับการดูรายงานหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งรายงานเรายังสามารถดูรายงานได้จากหน้าเว็บนะคะ หรือว่าเราจะ Export ออกมาเป็นตัว Excel ก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวอย่างของรายงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรายงานแผนผังสถานะการเช่านะคะ หรือว่าจะเป็นรายงานข้อมูลรถยนต์ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นรายงานสรุปรายรับนะคะ เดี๋ยวในลำดับถัดไปนะคะ เราจะพาไปดูในส่วนของโปรแกรมนะคะ ว่าโปรแกรมมีลักษณะการใช้งานยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวส่วนนี้เราจะพาไปดูในเรื่องของ พื้นที่กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่ค่ะ เหมือน อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่เช่ารถเข้าไปได้เลยนะคะ ในกรณีที่กิจการอาจจะมีการให้เช่ารถในหลายจังหวัดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลจังหวัดเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งพื้นที่แต่ละจังหวัดค่ะ ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของข้อมูลของรถยนต์เข้าไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พื้นที่นี้ที่เป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งก็จะมีรถยนต์ให้เช่านะคะ ตามที่แสดงเลย ในกรณีที่เรามีการซื้อรถยนต์เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของรถยนต์ใหม่ค่ะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ พื้นที่ทั้งหมดก็จะเป็นการแสดงภาพรวมของข้อมูลพื้นที่ส่วนนี้เลยนะคะ ถ้าเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการแสดงพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อมีการแสดงพื้นที่ทั้งหมดก็ยังมีการแสดงจำนวนรถยนต์ของแต่ละพื้นที่ให้ด้วยนะคะ พอเรามาดูที่หน้าพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ตรงนี้เราก็จะสังเกตเห็นนะคะว่ารถยนต์แต่ละคันนะคะ ก็จะมีสถานะที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งในส่วนของสถานะค่ะ เราก็สามารถที่จะกำหนดข้อมูลในระบบได้เลยนะคะ ว่าจะให้มีสถานะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สถานะไหนมีสีอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีสถานะเป็นสีเขียวนะคะ นั่นก็แสดงว่ามีผู้เช่าแล้วนะคะ หรือคันนี้นะคะมีสีฟ้านะคะ นั่นก็แสดงว่ามีผู้เช่านะคะ แต่ว่าเป็นผู้เช่ารายวัน ซึ่งเราก็สามารถที่จะจำแนกได้เลยนะคะว่า สถานะไหนนะคะจะเป็นสีอะไร ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานระบบเลยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะ default ให้เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกรองวันที่ อื่นๆได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่นกรองในเดือนหน้านะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลได้เลย หรืออาจจะกรองวันที่ย้อนหลังนะคะ ตรงนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าสถานะก็จะไม่ได้ปรากฏขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะเราก็จะมาดูในส่วนของข้อมูลรถยนต์นะคะ ในหน้าข้อมูลรถยนต์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลรถยนต์ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบนะคะ หากเราต้องการที่จะดูรถยนต์คันไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลได้เลยนะคะ หรืออาจจะพิมพ์แผ่นป้ายทะเบียนแบบนี้เข้าไปก็ได้นะคะ โดยระบบนะคะก็จะมีการเก็บข้อมูลย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่มีผู้เช่ารถยนต์คันนั้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเก็บประวัติให้ด้วยนะคะว่าผู้เช่าชื่ออะไรนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีข้อมูลการเช่าด้วยนะคะ ถ้าในกรณีลูกค้าสนใจที่จะเช่ารถยนต์ของเรานะคะ ตรงนี้เรามีวิธีจัดการข้อมูลนะคะ หรือว่ามีการทำข้อมูลยังไงได้บ้างนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมีการเพิ่มข้อมูลลูกค้าเข้าไปนะคะ โดยระบบนะคะก็จะมีการรองรับลูกค้าทั้งในเรื่องของลูกค้าที่เป็นบุคคลกับลูกค้านิติบุคคลนะคะ ตรงนี้ก็จะรองรับทั้งในส่วนของบุคคลกับนิติบุคคลด้วยนะคะ หรือว่า เราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลผู้ติดต่อรายอื่นๆของลูกค้าได้เลยนะคะ เมื่อลูกค้าสนใจที่จะเช่าในส่วนของรถยนต์นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาระบุข้อมูลในเมนูการขายได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเซลล์นะคะ ที่จะระบุข้อมูลเข้าไป ซึ่งในส่วนของเมนูการขายค่ะ ตรงนี้เราก็จะเอาไว้ใช้เก็บข้อมูลนะคะ ของลูกค้าที่สนใจที่จะเช่ารถของเรานะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นหน้าตาของฟอร์มเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งระบบนะคะก็จะให้เราระบุในส่วนของข้อมูลลูกค้านะคะ แล้วก็หมวดหมู่ สินค้านะคะ หรือว่าหมวดหมู่รถยนต์ที่ลูกค้าสนใจที่จะเช่านะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะระบุสถานะได้เลยนะคะว่า ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่ หรือว่าลูกค้าแค่มาสอบถามข้อมูลนะคะ หรือในกรณีที่เราทำการปิดการขายได้แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนสถานะตรงนี้ได้นะคะ เป็นปิดการขายได้เลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะมาทำข้อมูลการเช่าได้เลยนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะทำข้อมูลการเช่าค่ะ ก็แค่กดสร้างใหม่นะคะ ในส่วนของข้อมูลการเช่าค่ะ ตรงนี้ก็จะมีการให้ระบุข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ พื้นที่นะคะ หรือรถยนต์ที่จะเช่าชื่อลูกค้านะคะ หมวดหมู่สินค้า แล้วก็วันที่เริ่มของสัญญา เมื่อเราระบุข้อมูลเข้าไปแล้วนะคะ หากมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้เราก็แอดเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ในเรื่องของข้อมูลการเช่าค่ะ ตรงนี้ระบบยังรองรับในเรื่องของการทำสัญญาเช่าหลายสัญญานะคะ ในกรณีที่ลูกค้าแต่ละรายค่ะ มีการเช่ารถยนต์ที่มากกว่าหนึ่งคันนะคะ เราก็สามารถที่จะทำสัญญาเช่ามากกว่าหนึ่งสัญญาได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะแอดเพิ่มเข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถใส่วันที่เริ่มต้นกับวันที่สิ้นสุดของสัญญาได้เลยนะคะ จะใส่เป็นวันที่เดียวกันนะคะ หรือใส่เป็นคนละวันที่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เรามีการบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หากเราต้องการที่จะพิมพ์สัญญาค่ะ เราก็สามารถที่จะมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลย ซึ่งการพิมพ์สัญญานะคะ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์สัญญาได้สองที่ค่ะ ก็คือ พิมพ์ในข้อมูลการเช่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ การพิมพ์ในข้อมูลการเช่าค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการ แสดงข้อมูลทั้งหมดเข้าไปในสัญญาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นที่ ข้อมูลรถยนต์ ข้อมูลลูกค้านะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นการพิมพ์สัญญาที่ สัญญาเช่าเลยนะคะ โดยการพิมพ์สัญญาที่หน้าสัญญาเช่าค่ะ ตรงนี้เราจะได้เป็นสัญญาเปล่านะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้มีการระบุข้อมูลเข้าไปในสัญญาค่ะ เราก็สามารถที่จะมาพิมพ์สัญญาได้ที่เทมเพลตสัญญาเช่าได้เลยนะคะ ในส่วนของสัญญาที่ Export ออกมาจากระบบค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สัญญาเปล่าที่ยังไม่มีข้อมูลนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เพิ่มข้อมูลเข้าไปเองได้เลยนะคะ เมื่อเรามีการเพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ในกรณีที่เราจะเรียกเก็บในส่วนของค่าเช่านะคะ หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ ในส่วนของระบบค่ะ เราสามารถที่จะทำใบแจ้งหนี้ได้สามที่นะคะ ก็คือที่หน้าข้อมูลการเช่าค่ะ เราก็เลือกข้อมูลการเช่า แล้วก็ไปที่สร้างใบแจ้งหนี้นะคะ หรือจะเลือกที่สร้างใบแจ้งหนี้ทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือจะมาสร้างข้อมูลที่ เมนูใบแจ้งหนี้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นในเรื่องของที่อยู่จัดส่งด้วยนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะเราก็จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ กิจการนะคะมีการเรียกเก็บค่าบริการจากอีกลูกค้ารายหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีการส่งในส่วนของรถยนต์นะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้เช่าอีกรายหนึ่งมารับรถยนต์นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่ม หรือว่าเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่จัดส่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่า ถ้า Export ออกมาจากระบบแล้วนะคะ จะมีการแสดงข้อมูลเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าที่อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแสดงอยู่สองที่อยู่นั่นเองค่ะ ก็คือที่อยู่เรียกเก็บเงินนะคะ กับที่อยู่จัดส่ง ก็ถ้าต้องการทำการรับชำระนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่สร้างข้อมูลชำระเงินนะคะ หรือว่าจะมาที่ข้อมูลชำระเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สร้างข้อมูลได้เลย ใบเสร็จในระบบนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบค่ะ ก็คือใบเสร็จแบบเต็มรูปกับใบเสร็จแบบย่อนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็ยังมีในเรื่องของการทำใบวางบิลให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่กิจการจะต้องมีการใช้ในส่วนของใบวางบิลค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะเป็นฟีเจอร์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้งานระบบเลยนะคะ ก็คือ ในส่วนของฟีเจอร์ออกใบเสร็จแบบด่วนนะคะ ในกรณีที่ผู้เช่าค่ะต้องการที่จะทำการเช่ารถยนต์แบบด่วนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาที่ฟีเจอร์นี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็อาจจะเลือกพื้นที่นะคะ แล้วก็เลือกรถที่จะทำการปล่อยเช่านะคะ ซึ่งตัวฟีเจอร์นี้นะคะ เมื่อเรามีการคลิกข้อมูลเข้าไปค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการ generate ข้อมูลออกมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเช่านะคะ ข้อมูลใบแจ้งหนี้ ข้อมูลชำระเงินนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ในส่วนของใบแจ้งหนี้ใบเสร็จเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราต้องการ หรือถ้าเกิดลูกค้าต้องการสัญญาเช่านะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลสัญญาเช่าเข้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มหมายเลขของสัญญาเช่าเข้าไปได้เลย สมมตินะคะว่า เป็นสัญญาเช่านะคะ แล้วก็กดบันทึก ก็กดพิมพ์สัญญาเช่าได้เลยนะคะ นอกจากฟีเจอร์ออกใบเสร็จแบบด่วนแล้วนะคะ ตรงนี้เรายังมีฟีเจอร์ ที่เอาไว้สำหรับแจ้งเตือน ในกรณีที่สัญญาเช่าใกล้หมดอายุนะคะ โดยเราสามารถที่จะมาตั้งค่าข้อมูลได้ที่ตั้งค่าข้อมูลระบบค่ะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่การแจ้งเตือนนะคะ โดยเราสามารถที่จะกำหนดวันได้ด้วยนะคะว่าเราจะให้มีการแจ้งเตือนก่อนครบกำหนดกี่วันนะคะ ถ้าเป็น เจ็ด วันแล้วก็ระบุข้อมูล เจ็ด วันเข้าไปได้เลย หรือถ้าเป็น สิบห้า วันแล้วก็ใส่ข้อมูล สิบห้า วันเข้าไปได้เลยนะคะ โดยเราสามารถกำหนดได้ด้วยนะคะว่าการแจ้งเตือนนี้นะคะ เราจะให้แจ้งเตือนไปที่พนักงานคนไหนนะคะ อาจจะเป็นพนักงานการเงินก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะระบุข้อมูลเข้าไปได้เลย แบบนี้นะคะ เมื่อเราตั้งค่าข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ เราก็กดบันทึกได้เลย จากนั้นนะคะ ระบบก็จะไปเช็คสัญญาที่มีอยู่ในระบบเลยนะคะ ว่าสัญญาไหนใกล้หมดอายุนะคะ ระบบก็จะทำการส่งเมลแจ้งเตือนก่อนครบกำหนด สิบห้า วันนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นสิ้นสุดในเรื่องของการทำสัญญาเช่า จนรวมไปถึงการออกใบเสร็จให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพิ่มเติมค่ะในส่วนของรายงานนะคะ ซึ่งรายงานค่ะก็จะมาที่เมนูของรายงานค่ะ โดยรายงานนะคะ เราสามารถที่จะดูได้ทั้งรายงานสถานะการเช่าพื้นที่นะคะ หรือรายงานรถยนต์ รายงานการขาย รายงานของลูกค้าหรือว่าสัญญานะคะ จนรวมไปถึงรายงานภาษีค่ะ ในกรณีที่กิจการนะคะ มีการใช้ในส่วนของภาษีนั่นเอง เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างเป็นรายงานข้อมูลรถยนต์นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกรองพื้นที่แล้วก็กรองข้อมูลรถยนต์ได้เลยนะคะ หรืออาจจะกรองสถานะหรือรอบการชำระเงินได้เลย ตามที่เราต้องการ เมื่อเรากรองแล้วค่ะ เราก็คลิกค้นหาได้เลยค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการแสดงรายงานให้ตามต้องการเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นข้อมูลการขายค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมาคลิกดูรายงานได้เลยนะคะ หรือเราจะมาดูรายงานที่เป็นรายรับ นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ เราจะกรองเป็นพื้นที่ก็ได้นะคะ หรือเราจะดูทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ โดยตัวของรายงานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแสดงทั้งรายงานหน้าเว็บนะคะ แล้วก็รายงานที่ Export ออกมาเป็น Excel นะคะ หรือส่วนสุดท้ายค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของรายงานภาษีนะคะ ในกรณีที่กิจการนะคะ มีการใช้ในส่วนของภาษีค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูรายงานได้เลยนะคะ เราจะ Export ออกมาเป็น Excel แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของภาพรวมของโปรแกรมบริหารจัดการการเช่ารถนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ